Nissan Terra ใหม่ รถครอบครัวที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน 360 องศา Safety Shield เพื่อการเดินทางที่มีความหมายของคุณและคนที่คุณรัก ข้อเสนอพิเศษช่วงเปิดตัว รับดอกเบี้ยพิเศษ 1.49% ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมขับฟรี 90 วัน ลูกค้าเก่านิสสัน รับส่วนลดดอกเบี้ยเพิ่ม 0.5% หรือเพียง 0.99%เท่านั้น พิเศษ เฉพาะผู้ที่ออกรถกับนิสสันรุ่งเจริญค่ะ รับเพิ่มหน้ากากฟอกอากาศอัจฉริยะ LG Puri Care มูลค่า 5,490 บาท รีบหน่อยนะคะ มีให้เพียง 3 ท่านแรกเท่านั้น นัดหมายชมรถหรือทดลองขับ ติดต่อตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ที่ปรึกษาการขายของเราพร้อมให้บริการค่ะ นิสสันรุ่งเจริญค่ะ บริการด้วยใจกลับไปด้วยรอยยิ้มขอบคุณค่ะ